ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจของบ้านเรากันดีกว่า หลังจากที่มีเสียงบ่นออดๆแอดแอดนะคะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีคนไม่ค่อยใช้สตางค์นะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการส่งออกอีกอะไรอีกต่างๆเศรษฐกิจปีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ดิฉันอยู่กับดร.สุภุชัยเชื้อกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจทั่วโลกเราคุยกันมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
หลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่ค่อยกล้าคุยเรื่องเศรษฐกิจภายในเดี๋ยวมันจะไปกระทบกระเทือนรัฐบาลอะไรหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วความเป็นจริงคือความเป็นจริงเราคุยเพื่อให้กำลังใจแล้วก็ชี้แนะเผื่อว่ามีอะไรที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงกันบ้างโดยภาพรวมเศรษฐกิจในฐานะเป็นนักวิเคราะห์ตอนนี้นักลงทุนเขามองยังไงมั่งคะอาจารย์
ตอนนี้ก็ระมัดระวังมากขึ้นนะครับอย่างที่เห็นว่าตลาดหุ้นก็ไม่ได้ปรับขึ้นปรับลงด้วยนะครับ
ระมัดระวังมากขึ้น ค่ะ
แล้วถ้าดูตัวเลขเนี่ยจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการส่งออกซึ่งเป็นตัวเลขสำคัญอันหนึ่งเนี่ยของเดือนมกราเนี่ยก็ปรับลดลงไปค่อนข้างที่จะแปลกใจเลยเพราะว่าตอนเดือนธันวาเนี่ยนะครับตัวเลขการส่งออกเนี่ยออกมาประมาณเกือบ
ค่ะ ค่ะ
19,000 ล้านเหรียญนะครับเดือนธันวาพอเดือนมกราเนี่ยกลายเป็นเหลืออยู่
ค่ะ
17,000 กว่า
โอ้หาย
17,000 กว่าล้านเหรียญ
ค่ะค่ะ
นะครับทั้งที่ในการคาดการณ์ของพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่คิดว่าควรจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านเหรียญทุกเดือน
คือมันควรจะขึ้น อย่างนั้นไหมคะ
ควรจะอยู่ปีนี้ถ้าสมมติว่าจะให้ GDP โตได้ดีพอใช้ได้เนี่ย
ค่ะ
จะต้องส่งออกได้เดือนละ 20,000 ล้านเหรียญ
อ๋อ
นะครับคราวนี้พอเดือนมกรามาก็เห็นแค่ 17,400 ล้านเหรียญเท่านั้นเอง
หายไปเยอะเนาะ20,000กว่า
ก็ชักจะเริ่มเป็นห่วง
2,000 กว่าล้านค่ะค่ะค่ะเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์ทำไมตัวเลขมันถึงหายไป
ครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นต้องยอมรับว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยเราการส่งออกเราไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะฮะติดอยู่ตรงใต้ 20,000 ล้านเหรียญเนี่ยติดต่อกันมา3ปีแล้ว
อันนั้นมันก็ต้องยอมรับว่าอาจจะส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของความวุ่นวายทางการเมืองช่วงก่อนหน้านี้
นะครับ 3 ปีไม่ใช่ครับเพราะว่าหลังจากที่เราเจอน้ำท่วมใหญ่เนี่ย
อ้าวไม่เกี่ยวเหรอคะ ค่ะ
การฟื้นตัวของส่งออกเนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าใครจำได้สมัยนั้นรัฐมนตรีคลังสมัยนั้นเนี่ยนึกว่าการส่งออกจะโต 15% จำได้ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เราก็พูดกันใหญ่โตเรื่อง white line
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละเป็นการสะท้อนว่าปกติเราคาดการณ์กันว่าการส่งออกน่าจะโตได้สบายๆ
อือฮึ
15% แต่กลายเป็นว่า3ปีที่ผ่านมาไม่โตเลยปีที่แล้วก็ติดลบ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเกี่ยวข้องกับปัญหาน้ำท่วมต่อเนื่องมา
ปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจของเราเลยว่าต้องยอมรับว่าการส่งออกของเราเนี่ยแข่งขันได้ดีไม่เท่าเดิมสมัยก่อนเนี่ยส่งออกเราโตปีละ
อ๋อ
15%
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่โตเลยคือโตได้ไม่ถึง 1% ต่อปี
แปลว่าปัจจัยการเมืองความวุ่นวายทางการเมืองหรือแม้ว่าแต่การเศรษฐกิจโลก น่าจะมีผลน้อยกว่าความสามารถในการแข่งขัน
เป็นทั้งสองในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันด้วยแล้วก็กำลังซื้อของต่างประเทศที่แผ่วลงไปด้วย
อ๋อเขาลดลงด้วย
ครับเพราะว่า ชัดเจนว่าหลังจากที่น้ำท่วมเนี่ย
ค่ะ
บางบริษัทพอโดนน้ำท่วมแล้วไม่เปิดใหม่เลยไปเลย
อ๋อ
นะครับเช่น บริษัทที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะเนี่ย
ค่ะ
ต้นทุนแรงงานเราสูงขึ้นเราขึ้นค่าจ้างต่อวันเป็น300
ค่ะ 300บาท
บาทเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เขาตัดสินใจปิดเลยแล้วก็ไปอยู่ที่ประเทศอื่นๆใกล้เคียงเราเลยไปเวียดนามไปเขมรไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ที่อยู่อาเซียนค่ะ อือฮึอือฮึ
อันนั้นอันหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยฟื้นได้ช้ากว่าที่คาดเยอะอย่างเช่นกรณีของอเมริกาเนี่ย
อือฮึ
เศรษฐกิจตกต่ำไปตั้งแต่ปี 2009 นะครับปกติเวลาเศรษฐกิจตกต่ำถึงต่ำสุดตอนปี
ค่ะ ค่ะ
2009 เนี่ยจะฟื้นภายในประมาณ 12 เดือนก็ฟื้นแล้วเศรษฐกิจนะครับ
5 ปี ปีเดียวก็ฟื้นแล้ว
แล้วเวลาฟื้น GDP ควรจะโตสัก 4-5% อเมริกาเนี่ยจากปี
อะฮะ
2009 มาปี 2015 นี่ 6 ปีแล้วใช่ไหมครับ
อือฮึ
GDP ไตรมาส 1 GDP โตแค่ 2% เท่านั้นเองฉะนั้นเศรษฐกิจโลก
อื ม
ทั้งที่อเมริกาเนี่ยใครๆก็บอกว่าเป็นเศรษฐกิจที่ดูดีที่สุด
ค่ะ
คิดดูสิ GDP
ยังแค่2 เองอ๋อๆโอ้โฮ
ปีนี้จะได้แค่ 2% เอง ยุโรปเนี่ยไม่ต้องพูดถึง GDP เนี่ยยังก็แก๊กก็แก๊กอยู่เลยแล้วก็เลยต้องใช้มาตรการพิเศษคือ QE เนี่ยมาช่วยนะครับญี่ปุ่นก็ใช้
ค่ะ ค่ะ
QE มาช่วย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งพูดถึงปัจจัยของเศรษฐกิจนอกโลกไม่ใช่นอกโลกนอกประเทศ
นอกประเทศ
<laughs> ทั่วโลกเนี่ยนะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นผลที่ทำให้การส่งออกของเราไม่ค่อยดีนัก
ครับ
แต่กำลังพูดถึงว่าอันนั้นมันสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ
แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ทำได้ก็คือเรื่องของการเพิ่มศักยภาพหรือว่าขีดความสามารถในการแข่งขันเราจะทำอะไรอย่างไรนอกเหนือจากนี้แล้วปัญหาอื่นๆล่ะเรื่องของภาษีเรื่องของการหารายได้จากส่วนอื่นเรื่องของการถูกบอยคอตจากต่างประเทศเหล่านี้มีผลไหมพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
S-Class รุ่นใหม่คันนี้ ก็มีให้ทดลองขับด้วย น้องพิมพ์กับคุณตาทดลองแล้ว ชอบมากเลยณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ชุมพรมีมากมายยิ่งกว่าทะเล ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวผจญภัย รอคุณมาท้าทายค้นหา ปีนเขานมสาว ดูวิวภูเขาสีทะเล ต่อด้วยวิว 360 องศาที่เขามัดสีล่องแพพะโต๊ะโต้คลื่นธรรมชาติ เรียนรู้วิถีดูของดีบ้านปากคลอง ชิมส้มชมส้วมที่สวนนายดำ ซัมเมอร์นี้เชิญที่ชุมพร
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ชุมพรมีมากมายยิ่งกว่าทะเล มีประวัติศาสตร์ให้เรียนรู้และค้นหา มีศาลกรมหลวงชุมพรเป็นที่เคารพศรัทธา มีวัดประเดิมคู่บ้านนานกว่า 700 ปี มีวัดพระธาตุสวีอีกหนึ่งวัดดีสมัยอยุธยา มีมรดกวัฒนธรรมที่อยู่ยืนยง นี่แหละเสน่ห์ที่ชุมพร
ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี 30-80% มิสุมารุเปิดโรงงานลดกระหน่ำ จัดงานมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ทั้งกระติกน้ำร้อน หม้อหุงข้าว พัดลม เครื่องปั่นน้ำผลไม้ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ เริ่ม 21 มีนาคม 3 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น สินค้าหมดแล้วหมดเลย มิสุมารุ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของคนไทย
เมื่อเด็กหงส์จัดให้เจอของจริง เด็กผีเลยฟินยกกำลังสอง
ฟินฟิน รักเลยอ่ะ
Unseen Football เสาร์นี้
การแข่งขันฟุตบอลที่มีคนทั้งโลกตั้งตาคอย กับสุดยอดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลที่อัดแน่นไปด้วยนักเตะระดับโลกจากทวีปยุโรป ที่พร้อมจะมาบรรเลงเพลงลูกหนัง ให้คนทั้งโลกได้ตะลึง กับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2016 รอบคัดเลือกรอบแรก ชมสดผ่านช่อง 3 Original ช่อง 3 Family ช่อง 13 ช่อง 3 SD ช่อง 28 และรับชมความคมชัดสูงที่ช่อง 3 HD ช่อง 33
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาติดตามช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับอาจารย์ดรสวุฒิสายเชื้อจากบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนอาจารย์กำลังจะบอกว่าปัจจัยภายนอกก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ ทั่วโลกที่มันดูซบเซามากขนาดประเทศที่ดีที่สุดอย่างอเมริกาก็ยังเติบโตแค่
ครับ
2% สำหรับ GDP ทีนี้ปัจจัยภายในเองเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันอาจารย์มองว่าปัญหา
ครับ
มันมีโอกาสแก้ไขได้ไหมคะปัญหานี้
ก็คงต้องแก้ไขไปคือเรียนอย่างนี้ครับว่าสินค้าส่งออกบางประเภทของเราที่ใช้กำลังใช้แรงงานมากเนี่ย
ค่ะ
ก็จะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอย่างเมื่อกี้อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นพวกสิ่งทอ
ค่ะ ค่ะ
รองเท้าอะไรพวกนี้ก็จะค่อยๆต้องถูกกระจายออกไปจากประเทศไทย แล้วก็ยังเหลือบางสินค้าอย่างเช่นรถยนต์นะครับแต่รถยนต์เองเนี่ยก็ต้องให้ชัดเจนว่าคุณทำรถกระบะจะทำรถอีโคคาร์
ค่ะ
แต่ก็เป็นการทำโดยต้องเชื้อเชิญบริษัท
ข้างนอกเขาเข้ามา
ต่างประเทศมาทำนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่ากำลังซื้อ
ค่ะค่ะ
ก็ลำบากหน่อยแล้วก็การแข่งขันจากประเทศอื่นอย่างประเทศจีนและประเทศอื่นก็มีสูงฉะนั้นถ้าสังเกตดูสินค้าอุตสาหกรรมของไทยเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ราคาสินค้าเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นไม่ได้เลยแต่ขณะเดียวกันของเราเองเนี่ยประชากรคนที่มีความสามารถแรงงานที่มีฝีมือเนี่ยก็ยังต้องก็อย่างที่เราทราบก็บ่นกันว่าหายากใช่ไหมครับแรงงานที่มีฝีมือ
อืม อืม หายากใช่แรงงานมีฝีมือ มีฝีมือจริงก็ไปอยู่เมืองนอก
และอีกอันหนึ่งก็คือการพัฒนาต่างๆเนี่ยก็ผมมักจะพูดเสมอว่าถ้าลองเปรียบเทียบดูสมัยก่อนวิกฤต
ค่ะ
ตอนนั้นถ้านึกถึงภาพประเทศเกาหลีซึ่งเข้าวิกฤตพร้อมกับเราจำได้ไหมครับปี 2540 ตอนนั้นสินค้าเขาเป็นอย่างหนึ่งเราจะจำได้คุณภาพสินค้าเขาจะในระดับค่อนข้างจะล่างมากใช่ไหมครับใครจะ
อะฮะค่ะค่ะ อาถ้าซื้อของเกาหลีนี่อื้อฮือเกรดต่ำราคาถูกต้องของดีต้องญี่ปุ่น
นึกภาพนะ ใช่
ประมาณนั้น
ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์สมัยนั้นหรือตู้เย็น
เอายี่ห้อดังๆตอนเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเราซื้อไหม
แซมซุงเงี้ยใช่ไหม
เรา
LG เงี้ย
อ๋อไม่เอาเราต้องแบบ
ครับ
Sony
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย Panasonic
ครับคราวนี้พอมาตอนนี้นึกภาพเวลาผ่านมาหลังวิกฤตเนี่ย
ค่ะ
เขาพัฒนาตัวเองเปลี่ยนประเทศเขาเลยใช่ไหมครับว่าสินค้าของเขาเนี่ยกลายเป็นสินค้าชั้นนำของโลกสินค้าแซมซุง
อืม ใช่อยู่ในระดับสู้กับ Sony Pana
สู้กับ iPhone เลยอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือการเปลี่ยนโครงสร้างของเศรษฐกิจอย่างที่เห็นได้ชัด
iPhone อา
ของเราเนี่ยถ้าจำได้สมัยก่อนก็พูดเรื่องราคาข้าวราคายางตอนนี้ก็ยังพูดอยู่นะครับ
ค่ะ <chuckles> เรื่องเดิม
ก็คือต้องยอมรับว่าพัฒนาการของเราเนี่ยสู้ตรงนั้นไม่ได้แล้วก็ต้องจริงๆแล้วที่พูดเรื่องการส่งออกมากๆเพราะว่าต้องยอมรับว่าการส่งออกเมื่อตั้ง
อืม
60% ของ GDP ถ้าสมมติเราจะถามว่าเศรษฐกิจเราจะไปได้ดี
ค่ะ
ก็ต้องวัดกับการส่งออกวัดกับการพัฒนาศักยภาพในการส่งออก
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องหลักเรื่องหนึ่งนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นตอนนี้แล้วมันจะมีโอคุณหมายความว่ายังไงคะเขาควรจะรัฐบาลควรจะเปลี่ยนนโยบายควรจะสนับสนุนส่งเสริม อะไรอย่างไรถึงจะพลิกฟื้นขึ้นมาได้บ้าง
ก็ สิ่งแรกก็คือคงจะต้องถามว่าเรามีแผนยุทธศาสตร์ด้านการส่งออกระยะยาวยังไงหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าอย่างที่ล่าสุดที่เคยได้ยินมาก็จะมีพูดว่าเราอาจจะต้องปรับลดตัวเลขเป้าของการส่งออกของเราลงคนก็มองว่าถ้าปรับลงแปลว่า
ครับ
ราชการก็ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
แต่นั่นก็เป็น รายปีแต่ประเด็นคำถามระยะยาวก่อนคือว่าระยะยาวจะให้การส่งออกมีบทบาทอะไรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
อืม
สัดส่วนปัจจุบัน 60% ต่อ GDP จะให้การส่งออกโตเร็วกว่าจะได้กลายเป็น 60 70 80% GDP หรือไม่เอาจะลดอันนี้ไปแล้วจะไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นจะไปเพิ่มการท่องเที่ยวหรือว่าถ้าไม่ท่องเที่ยวอะไรที่ลึกซึ้งกว่าท่องเที่ยวอย่างเช่นเน้นเรื่องการรักษาพยาบาลคนเอาคนไข้จากต่างประเทศมาหรือจะให้เขามารีไทร์มาอยู่เมืองไทยเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืมอืม อา ค่ะ อาประเด็นต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่ออยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่า
ได้ครับ
คือเรา เราต้องหาเงินน่ะต้องหาเงินมาบริหารประเทศเรา
ครับ ครับ
ต้องหาเงินถ้าเราขายของไม่ได้เก็บภาษีไม่ได้ก็ไม่มีตังค์จะมานั่งเก็บภาษีเอาจากปู
ครับ
อยู่ภายในกันเนี่ย
อันนี้เรื่องอันนี้ต้องระวังนะครับ
เดี๋ยว ต้องมาคุยกันเนี่ยอาจจะมาเอาจากบ้านเมื่อกี้นั่งแต่งหน้าช่างแต่งหน้าบอก
ครับ
ผ่อนบ้านแทบแย่แล้วจะมาเก็บภาษีฉันอีกแล้วเนี่ยคืออันนี้ก็เป็นว่าไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อกันละกันวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับอาจารย์ดร.สุวุฒิสายเชื้อนะคะกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
แล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าค่ะวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฟังเรื่องของอนาคตเศรษฐกิจไทย